ไปดูกันเลย ว่าฉันจะเป็นจังได้มือนี่ ชนะสูงสุดถึง คูณแสนเลยเหรอวะ เยอะจัง ดากอนโก โอเค เฮ้ย ก็เหมือนจะเคยเล่นแล้วเลย เออ เคยเล่นก็ช่างมันเถอะ เล่นซ้ำบ้างได้ไม่เป็นไร เนาะทุกคน ถ้าเคยเล่นก็ไม่เป็นไรเนาะ มาค่ะ หนึ่ง สิบสองบาทก่อนนะ ซอฟๆ หนึ่ง สอง ไป เค very good ดีมาก ไปต่อค่ะ นี่แน่ คนไหนคือ Y คนไหนคืออะไร เดี๋ยวแบบขอลองอ่านสักกลุ่มหนึ่งได้ไหม ปกติเนี่ย ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะ เพราะอ่านไปก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจอยู่ดี อ๋อ Y คือหัวมังกรคนนี้ อ๋อ โอเค ปกติอ่านไปก็ไม่ค่อยเข้าใจอะ แต่ก็อ่านไปแล้วกันนะคะ <sighs> free spin ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็หมุนปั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 ๊บปั๊บปั๊บ เราก็สามารถเลือกได้ว่าอะไรยังไง Marble Game นี่ไม่เคยเล่น อ๋อ โอเค สิบห้าลายนะคะในการชนะ ไปต่อ หนึ่ง สอง ไป มี สิบห้า วิธีในการชนะนะ อุ้ย เมื่อกี้ได้นะ แต่ลืมให้ดู มาจ้า ดวงดาวพราวแสงคืออะไรนี่ แปดบาท อืม ปกติแล้วเกมพวกนี้จะเรียงจากซ้ายไปขวานะคะ เราจะมาดูกัน ไปค่ะ เอ้ย ว่าไง ยังไง ไปเลยแม่ ละ พุ่ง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  เออ ปัวอยู่ ไปจ้า อืม เกือบได้ scatter อ๋อ อีกเยอะเยอะเยอะอีกช่องเดียว มันเลยไปอ่ะทุกคน มันเลยไปอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เอาใหม่ สู้ใหม่ สู้ใหม่จ้า ไปครับ ขอเล่นเป็น สิบห้า บาทแล้วกัน มันเป็นเศษอ่ะ หนึ่ง สอง เออ มีใครไหม ฮัลโหล สิบ แปดบาทเท่าเดิมไปจ้า โห อยากได้อันเนี้ย อุ๊ย วายมา คู่กับใครหรือเปล่า ดีงามอร่ามแท้แลตะลึง หกบาทก็ไม่ว่า อย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะทุกคน เงินน้อยก็เงินนะ หกบาทสิบทีก็หกสิบนะว่าไม่ได้ มาจ้ะ ไปต่อ วาย กับใคร อืม กับน้องตัวเดียวเองเหรอ สามบาท ไปจ้ะ วาย กับเคแน่เลยเนี่ย สิบ โอ้ ว้าว ได้อยู่ ไปค่ะ นี่แน่ scatter มาดิ scatter เออ อู้ ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย ยังไง เค ปัง ไปต่อ จะสามสิบสี่สิบอีฉันก็เอาหมดนะคะ จะตั้งแต่สามบาทกระทั่งกี่บาทอีฉันก็เอาหมดนะคะ จุดนี้ มาครับ สิบห้าบาทไปต่อ อือ อะไรเนี่ย อืม ผากบอกเอ้ย ตกใจนะเนี่ย หลายทีเกิน มาทีนี้ต้องได้จริงๆแล้ว เอาไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน มาครับ เอ้ย ไปต่อค่ะ อืม scatter scatter ไม่มาเลยวะ อะไรวะ เออ big ชนะหน่อยดี เร็ว big ชนะเป็นขวัญใจหน่อยได้ไหม เป็นขวัญกำลังใจให้อีฉันหน่อยได้ไหมคะ อีฉันวอนละค่ะ หนึ่ง สอง ไปค่ะ สิบ ได้ห้าบาทหกบาทเลยกูเอาหมดจังหวะเนี้ย ไปจ้า โอ้โหย จะเป็นที่เกม ไปปรับปรุงมานานนะ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังได้หรือเปล่า ฉันจะไม่ย่อท้อ ฉันจะสู้ต่อไป ไปค่ะ ยังไง เอ๊ะ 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 โถ่เอ้ย ทำไมวะ มา เออ อืม ได้อยู่ ไป ไปพุ่งไปลูกไป ไปให้ถึงร้อย ไปให้ถึงร้อย นั่นแหละ นั่นแหละ ปังมาก ไปต่อครับ อืม กับใคร เออ สิบห้าบาท ยี่สิบบาท เอาหมดนะ จังหวะเนี้ย ไปค่ะ อืม โอ้ scatter อ่ะ ไม่มาให้เลยอ่ะ รอดแล้ว กูจะไม่เล่นค่ายมึงแล้ว เฮ้ย มา อีดอก เมื่อไหร่มึงจะแตก อีเหี้ย นานแล้วนะ เกมอื่นนี่เขาจะ อุ้ย ตกใจจัง ได้ได้ยังไง เกมนี้นี่คือรอจนเปื่อยอะค่ะทุกคน ไปค่ะ เออ ว่าไป มา ดีๆ ดีๆ อย่าหมุนนาน หมุนนานแล้วต้องได้อะไรกลับมา ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย อืม วาย สามตัว กับใครหรือเปล่า อ๋อ ไม่ นางไม่สูงสิง เป็นประเภทแบบไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนอื่น เอ้ย มาค่ะ อืม ไป ยาวไป ยาวไป เอ้ย เก้าสิบเก้าเลขสวย แต่จะสวยกว่านี้อีกถ้าเกิดขึ้น เงินกูขึ้นน่ะ มาสามพัน มาเอาตีไปกลมๆมาสามพันสี่อะนะ มา ไม่ยอมหรอก เออ มาค่ะ ดีๆ ขอแบบ big ชนะ big ชนะได้หรือเปล่า ให้กันได้ไหมพี่บ่าว ยังไง มันต้องมีสักตาที่ scatter มันจะเข้าเว้ยทุกคน มาค่ะ เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย มา เออ มาค่ะ ดีๆ อย่า อย่าให้ศูนย์ อย่าให้ฉันศูนย์นะ มวย และ big ดิ เห็นไหม ปัว big ชนะครับผม ไปเลยพี่ พุ่ง ไป ยาวๆ ไปอีก อย่าหยุด อย่าแผ่ว นั่นแหละ นั่นแหละ ดีงาม เลิศ เชิด สแมนแตน เป็นพันไหม เป็นพัน เฮ้ย ซุปเปอร์ชนะเหรอ เฮ้ย โอ้ย ทุกคน big ชนะแล้วว่า ได้มา สี่ร้อย ค่ะทุกคน มาจาก สามพันสี่ร้อย ตอนนี้ได้ สี่ร้อย ควรค่าแก่การหยุด เพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ย ดิฉันคำนวณแล้วว่าดวงของดิฉันเนี่ยมัน มันช่างแบบสโลเสเหล มันช่างแบบว่าไม่อยู่กับที่ไม่คงทน แล้วก็ มีความปัดไปปัดมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดิฉันจะต้องขออนุญาต จบเกมแต่เพียงเท่านี้ วันพรุ่งนี้อีฉันจะมาเล่นใหม่ รอติดตามคลิปกันด้วยนะคะ รวมๆแล้วได้ เก้าร้อยสี่สิบ บาท ก็ได้มา สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ โอ้ย รู้สึกดีใจวันนี้หวยออกด้วย อีฉันก็ถูกหวยด้วยนะคะ บอกไว้ก่อน เฮ้ย มันมา มันมา ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย